สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบอกเลยนะครับบูมบุกมาที่โรงงานเฮียตู่ปากน้ำนะครับมาขึ้นจานดิสนะครับสั่งทำคุมโทนเลยครับแบบคุมโทนดำนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในครับมีของเล่นอะไรให้เราบ้างไปดูกันครับนี่นะครับทุกคนคือจุดนี้นะครับคือชุดจาน Kamuii นะครับที่บูมจะมาวันนี้นะแต่บอกก่อนว่าบูมอ่ะจะเปลี่ยนหมุด เพราะว่าทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ทำแบบดำดำอ่าเขาจะทำแบบเนี้ยทองดำน้ำเงินดำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าบูมจะทำคุมโทนนะครับก็เลยมาหาเฮียตู่ในวันนี้อันเนี้ยก็จะเป็นจานที่บูมเคยใส่ตัว Forza นะครับไปเนี้ย รุ่นนี้เลยที่บูมเคยใส่ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ทำพัฒนามาเป็นตัวนี้ อ่าอันนี้ดูครับมีสกรีน อ่าตัวนี้ครับแล้วก็ล่าสุดของทางแบรนด์นะครับเขาขึ้นมาเป็นตัวนี้ วี สาม อันนี้รุ่นใหม่ ใหม่ล่าสุดเลย อ่า โอเค เนี่ยแล้ววันนี้นะครับเจ้า เอ ดี วี ของบูมนะครับบูมจะใส่ตัวนี้นะครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาหมุดไปเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนโอเคทุกคนไปเอาหมุดไปเปลี่ยนครับนี่นะครับคือหน้าตาหมุดที่บูมจะขึ้นนะครับตัว หมุดดำทางซ้ายมือที่มันไม่มีเลเซอร์อะไรไว้นะครับอ่าอันนี้คือรุ่นแรกนะครับซึ่งหัวหมุดมันจะเล็กกว่าแต่ตัวเนี้ยข้างขวาครับที่มีเลเซอร์นะครับ หัวหมุดจะใหญ่กว่าสังเกตได้เลยเห็นไหม อ่าอันเนี้ยเป็นตัว อ่าจะบอกยังไงเดียวมันเป็นรุ่นใหม่ที่มีสกรีนอะซึ่งมันจะใหญ่กว่านั่นเองแต่เมื่อกี้บูมลองถามว่าคุณภาพแบบเหมือนกันไหมเขาบอกมันเหมือนกันอยู่ที่ความชอบนะครับ อ่าก็ตัวที่ไม่มีเลเซอร์จะอยู่ในจานรุ่นแรกแต่ตัวที่มีเลเซอร์จะอยู่ในจานรุ่นล่าสุดอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบูมให้เขาประกอบเดี๋ยวถ่ายทำให้ดูครับ จานของเราที่เรามาขึ้นที่โรงงานเฮียตู่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมสวยปะ อ่าก็ประมาณนี้ครับอันนี้จานหน้าสามร้อยมิลนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปดูจานหลังกันครับมันดุกดิกดุกดิกอ่ะดูดินี่แหละ คือมันต้องโดนนะครับใบนี้ที่บูมจะใส่นะครับนี่เลย จานหลังนะครับก็ซัดเจแปน Kamuiiพรีเมียมอ่า ขนาดสองร้อยสี่สิบ นี่แหละครับ อ่ะโอเคก็เป็นใบนี้ครับมันจะเป็นงานชิ้นเดียวนะทุกคน จะไม่เหมือนจานหน้านะครับที่แบบว่าใช้หมุดยึดอันนี้คืองานชิ้นเดียวอ่ะ โอเคต่อไปครับไปดูของเล่นชิ้นอื่นกันต่อครับ อันนี้คือขาจับโบ้นะครับ ก็คือปั๊มหลังของบูมนั่นเอง อ่า อันนี้นะเฮียตู่เขาขึ้นขึ้นให้เลยนะครับทุกคนเนี่ย ตัวเนี้ย คือมันจะเป็นเซตของ ADV350 เลยนะครับ แต่เขาจะเขียนว่า Forza สี่มิล เอ ดี วี หกมิล ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือ ค่าของตัวแหวนรองตัวนี้นะครับ ซึ่งสี่อันเนี้ยจะไปรองที่ตัวจานดิสนะครับ ส่วนสองตัวเนี้ยจะรองที่ตัวสวิงอาร์มและอันนี้รองตรงแกนล้อนะครับ อ่าทำให้มันถอยออกมานั่นเอง เพราะว่าเจ้า ADV350 น่ะ แม็กมันไม่เหมือน Forza อ่า ถ้าเราอยากเท่เราก็ลองแบบนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยทางโรงงานเขา test เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวบูมจะเอาไปใส่ ซึ่งบูมจะใส่ตามแบมโบนั่นเอง โอเค ต่อไปไปดูข้างหน้ากันนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ ชิ้นแรกของโรงงานของเฮียตู่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสี่ pot Nissin ที่บูมจะใส่ตัว ADV350 นะครับ เฮียขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเทียบกันก่อน จริงๆอ่ะบูมประกอบวันพรุ่งนี้ครับ แต่วันเนี้ยจะลองขึ้นเช็คนะครับว่าเฮ้ยมันได้ไหมอะไรได้ไหม เพราะว่าเฮียมีปั๊มให้เราลองนะครับ สุดปังที่โรงงานเฮียตู่ปากน้ำไปดูกันครับ ลองแกะดูนะครับ โดยเราจะลองเทียบตรงนี้นะ เพราะว่าเฮียจะลองเช็คตรง เอ บี เอส นะครับ นี่แหละครับ ของที่แบบออกจากโรงงานไปคือเขา test ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค รอดูครับทุกคน
จริงพอดีเลยก็ได้มั้ง สูงมันทีเดียวใช่ปะ
อ่า ทุกคนครับ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวขาตัวนิชินที่บูมจะไปใส่ตัว เอ ดี วี ของบูมนะครับ อันเนี้ยคือเฮียแกทำแบบว่า
เก็บสาย
ตัวร่องเก็บสายนี่ซ่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนของเดิมที่เก็บสาย เอ บี เอส เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อ่า เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ โอเค ลองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บูมไปเปลี่ยนจานอีกที อันนี้คือลองในจานเดิมแบบลองเทียบตัวขาก่อน ทุกคนครับ อันนี้นะเป็นเซ็ตหัวสายเบรกนะครับ รอบเนี้ยคือบอกเลยมาโรงงานเฮียตู่ จัดเต็มที่ครับ Kamuii อ่า ทุกตัวนะครับเป็นซีรีส์เจ็ดหมดเลยนะครับ อ่ะ ก็อันเนี้ยจะเป็นเซต ของตัว นิชิน อันเนี้ยเป็นน็อตเข้าปั๊มบนบูม แล้วก็อันนี้ปันโจเข้าบนบูม อ่า อันเนี้ยชุดปั๊มบน เนี่ย แล้วก็เป็นข้อต่อตัวนี้นะครับ อ่า นี่คือเซตข้างบน ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเซตปั๊มล่างนะครับ ตัว นิชินที่บูมจะใส่สี่ pot อ่า แล้วก็อันนี้คือแบบรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยครับว่า เอ้ย นิชินต้องขนาดน็อตเท่านี้เท่านี้อะไรแบบเนี้ย อ่ะ เราต้องเช็คกันดีๆนะครับ แต่ถ้าสั่งกับพวกตามร้านอะไรแบบเนี้ย เขาจะรู้ขนาดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มล่างนิชินสี่ pot นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับบูมเอาไปเป็น อ่า โบปั๊มหลัง อ่า เห็นไหม มันก็จะมีขนาดบอกอยู่ตรงเนี้ย โบใช้ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า เนี่ยครับ เราก็ต้องดูดีๆนะ ไปใส่มั่วตัวพังหมดนะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดหัวสาย จัดคุมโทนนะครับ อันนี้คือแบบเฮียไปไล่ประกอบให้เลยนะทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าหัวสายที่บูมใช้ มา Kamuii นี่ครับ ดูโหลายตามาก คือถ้าไม่รู้นี่หยิบมัวนี่บันเทิงนะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราลองรวมของให้ดูครับว่า เอ้ย บุกมาทั้งที เอาอะไรกลับไปบ้าง ไปดูกันครับ ของที่อยู่ตรงหน้าครับ คือ ครบแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวขาปั๊มหน้าครับ ที่บูมจะไปใส่กับนิชชิน อ่า ให้ดูงาน เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แกะให้ชมกันอีกคลิปนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกหัวสายซีรีส์เจ็ดทั้งแผงนะทุกคนคือแบบซีรีส์เจ็ด ทำคุมโทนดำนะครับเฮียตู่นี่คือแบบไล่ประกอบให้ <laughs> สุดๆครับสุดๆวันนี้ ส่วนจานก็ อย่างที่เปิดไปตอนต้นคลิปนะครับ คือเป็นตัวรุ่นใหม่เลย ส่วนขาโบนี่ตัวนี้ขาปั๊มแบมโบนะครับ ก็เดี๋ยวใส่กันให้ดู คืออันเนี้ย ถือว่าเป็นคันแรกเลยแล้วกันที่ใส่จานคามูอา Kamuii แล้วก็ขาปั๊ม Kamuii พร้อมกับโบนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะใส่แล้วก็อันนี้จะเป็นฝาปิดกระปุกปั๊มเบรกอันนี้คือไปใส่กับปั๊มเดิมเลยอ่ะ ก็คุมโทนดำเหมือนเดิมครับรถมืดแน่นอน โอเคก็ประมาณนี้ครับกับการมาโรงงานเฮียตู่ปากน้ำนะครับ สุดยอดของเล่นแบบเยอะมากแบบดูดิ เรียงอยู่แบบโอ้โห โอเคครับก็เดี๋ยวเราประกอบให้ชมนะครับ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ